เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนะฮะจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปลงเจ้า dungeon มังกรนี่โอ้โห dungeon level 200ครับผมโดยต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่า dungeon นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครมีเงินแล้วอยากจะซื้อลงก็ลงได้เลยนะ อย่างในวันนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะฮะว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการ craft dungeon เนี่ยรวมๆแล้วนะฮะผมสามารถ craft แล้วก็ลง dungeon ได้ในคลิปนี้เนี่ยแค่ 14 ครั้งเท่านั้นนะครับและ 14 ครั้งที่ว่าเนี่ยบอกเลยว่าเก็บมาโคตรนานท่านผู้ชมกว่าจะได้มาลงกันให้เห็นในวันนี้นะฮะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับโดยช่วงวันนี้นะครับที่เราจะลง dungeon กัน 14 รอบเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีกิจกรรมคูณเซิร์ฟเวอร์ด้วยนี่โอ้ยวันที่ 16 วันสุดท้ายพอดีเลย โดยกิจกรรมที่ว่านะครับมันก็คือการคูณ drop rate 200%แล้วก็บล็อก drop rate อีก 200%ด้วยนะครับและยังไม่หมดอีกแล้วท่านผู้ชมนี่โอ้ผมจะกดยาด้วยบล็อก drop rate คูณไปอีก 1,000% เลยครับผม สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกมนี้นะครับนี่ผมแนะนำร้านนี้เลย ตุ่นมากับพอยต์ให้บริการเติมเงินออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะเกม Cabal เนี่ยบอกเลยว่าถูกสุดคุ้มสุดนะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นด้วย หรือใครที่อยากจะเติมเงินเกมอื่นเนี่ยเขาก็ยังมีให้เติมอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG Free Fire ROV Valorant รวมไปถึงเกมยอดฮิตอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมเนี่ยทำการแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่าต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ บอกเลยนะครับว่าตุนมาพอยต์เนี่ยคุ้มสุดถูกสุดและแอดมินเนี่ยก็น่ารักด้วย เอาเป็นว่าอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆก็แล้วกันนะผู้ชม ย้ำอีกทีนะฮะว่าคุ้มสุดถูกสุดแล้วก็ชัวร์สุดนะครับ เอาล่ะทีนี้ผมว่าเรามาดูวิธีการแลก dungeon กันก่อนเลยดีกว่านะครับโดยให้เราเนี่ย warp ไปที่แผนที่เมืองบอดี้ไอซ์นี่เหมือนเดิมเลยครับผมกลางเมืองนะฮะเสร็จแล้วก็วิ่งมาคุยกับตาลุงขาย dungeon นะครับนี่ลุงคนนี้เลย โดยเจ้าลุงคนนี้นะครับมันจะมี dungeon มังกรขายด้วยนะครับนี่อยู่ล่างๆเลยเจ้าตัวนี้เลยครับผมโดยในการแลก dungeon มังกร1ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้หินบวกแดง 10 เม็ดนะครับแล้วก็หินบวกขาวเนี่ยอีก 10 เม็ดรวมไปถึง Dragon Jewel เนี่ย5ชิ้นด้วย ซึ่งหินบวกทั้ง2สีเนี่ยมันก็หาไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับหรือใครจะไปซื้อในตลาดเนี่ยราคามันก็ไม่ได้แพงแล้วด้วยนะฮะแต่ทีนี้ไอ้เจ้า Dragon Jewel ท่านผู้ชม หรือก็คือไอ้เจ้าวัตถุดิบตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่า dungeon นี้คือ dungeon ที่ drop ของดีที่สุดในเกมนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันคือ dungeon ที่หายากที่สุดในเกมด้วย และที่มันหายากที่สุดในเกมเนี่ยก็เพราะไอ้เจ้า Dragon Jewel ตัวนี้เนี่ยแหละท่านผู้ชม โดยวิธีการที่เราจะได้รับไอ้เจ้า Dragon Jewel ตัวนี้เนี่ยในส่วนของเวอร์ชั่นมือถือนะครับตอนนี้เนี่ยมีแค่1วิธีเท่านั้นนะผู้ชม โดยวิธีการที่ว่านะครับก็ให้เราปิดหน้าต่างก่อน เสร็จแล้วเปิดเมนูขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ Challenge Mission นะครับนี่ตัวนี้เลยครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเข้ามาที่รางวัลอันดับนะครับก็คือ quest รายวันนั่นแหละแล้วก็เรื่องของรางวัลเนี่ยแต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับโดยในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีโอกาสนะฮะที่จะสามารถเลือกของรางวัลเป็น Dragon Jewel ได้ด้วยนี่อย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมไม่มีโผล่มาเลยสักเม็ดหนึ่งหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีแบบ1เม็ด2เม็ดหรือว่า3เม็ดโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกแลกได้ด้วยนะครับทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้เจ้า Dragon Jewel ตัวนี้เนี่ยแหละแล้วก็หินบวกขาวหินบวกแดงนะครับมาแลกเป็นเจ้า dungeon รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยท่านผู้ชมเสร็จแล้วก่อนลงเนี่ยย้ำอีกทีนะฮะว่าในคลิปนี้เราจะกดยา drop rate 1000% ด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูของ drop กันบ้างดีกว่านะครับนี่กดไปที่ dungeon เดี๋ยวเราไปดูหน้าดันกันดีกว่าโดยชิ้นแรกที่มีโอกาส drop ในดันนี้เลยเนี่ยก็คงจะไม่พ้นพวกมอไซค์นะครับซึ่งในดันนี้เขามีครบทุกแบบเลยนะตั้งแต่ Blue RW3 PW5 ไปจนถึง QW7 นะครับมอไซค์ที่ดีและแพงที่สุดในเกมเนี่ยก็มี drop ที่ดันนี้ด้วยและนอกจากนี้นะครับเขายังมีตัวmaterial นะครับเหลือคือของ craft เนี่ยแหละในการเอาไป craft rune ระดับ 2 ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น rune Dex หรือว่า rune Strength นะครับโดยเจ้า material ที่ว่านี้นะครับก็คือเศษมังกรแสงแล้วก็เศษมังกรมืดนั่นเองนะผู้ชมแต่ว่ามันแล้วแต่นะว่าในการลง dungeon รอบนั้นของเราเนี่ยเราจะไปเจอบอสมังกรแสงหรือว่าบอสมังกรมืดนะครับทีนี้ของชิ้นต่อมานะครับที่มีโอกาส drop ก็คือขวดเงินนั่นเองในขวดเงิน M นะผู้ชมซึ่ง dungeon นี้ drop เงินนะครับถ้าเราได้ขวดเงินนะเราจะมีโอกาสได้สูงสุดในอยู่ที่ 2,000 M เลยทีเดียวนะผู้ชมแต่บอกไว้ก่อนนะฮะว่าพวกของ rare ๆทั้งหลายรวมไปถึงขวดเงินด้วยเนี่ยแล้วก็พวกใบ orb ด้วยนะมันจะไป drop ที่ห้องลับนะครับหรือคือห้องบอสที่เป็นกล่องสมบัตินั่นแหละโดยวิธีการเข้าห้องบอสเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันกันละกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูของชิ้นต่อมานะครับก็คือหินเจาะหินเจาะดันนี้เนี่ยมีตั้งแต่ระดับ medium นะครับระดับแดงระดับขาวเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวดูนะขั้น ultimate เนี่ยผมไม่เห็นเขาโชว์ไว้ในนี้นะครับก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีเจาะเขียวด้วยหรือเปล่านะครับอ่ะทีนี้ของชิ้นต่อมานะครับก็คือตัวปลดผนึกนะครับทั้งชุดทั้งอาวุธเลยก็จะมี drop ที่ดันตัวนี้ด้วยและนอกจากนี้เนี่ยใบ orb ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะฮะว่าใบ orb ที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะได้จากพวกกิจกรรมนะครับกิจกรรมเติมเงินบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าดันนี้เนี่ยมันมีการ drop เป็นใบ orb มาให้เราเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าใบ orb ที่ drop มาให้เราไม่ใช่ orb เน่าๆนะแต่มันจะเป็นพวกใบแอมใบแม็กใบเลดนะครับก็คือใบ orb แพงๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมแต่ย้ำอีกทีนะฮะว่าอันนี้แล้วแต่ดวงนะว่าเราจะได้หรือเปล่าและของ rare ๆทุกอย่างเนี่ยมันจะ drop ที่ห้องสมบัติบอสด้านในสุดนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของห้องลับกันบ้างดีกว่านะครับโดย dungeon นี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีห้องให้เราต้องเคลียร์ monster แล้วก็บอสเนี่ยรวมๆแล้ว3ห้องด้วยกันนะครับห้องแรกกับห้องที่2เนี่ยมันจะสุ่มนะโดย monster ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีทั้ง4ธาตุเลยนะครับว่าเราจะได้ห้องไหนแต่สำหรับห้องที่3เนี่ยมันจะสุ่มแค่2ธาตุเท่านั้นนะครับก็คือธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนั่นเองนะผู้ชมก็คือบอสมังกรนั่นแหละว่ารอบนั้นเราจะได้บอสมังกรมืดหรือว่ามังกรแสงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเพราะว่าเจ้าดันตัวนี้เนี่ยมันมีห้องลับนะครับก็คือห้องที่4เนี่ยซ่อนอยู่ด้วย โดยเจ้าห้องลับห้องที่ 4 เนี่ยวิธีการเข้ามันก็ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้อง drop orb นะครับไอ้เจ้า orb สีม่วงๆเนี่ยแหละเพื่อเปิดประตูห้องลับนั่นเอง และที่สำคัญเนี่ยไอ้เจ้า orb สีม่วงๆที่ว่านี้นะครับมันจะมีโอกาส drop แค่กับบอสห้องที่ 3 หรือคือพวกบอสมังกรเท่านั้นอีกด้วยนะครับและย้ำอีกทีนะฮะว่าในช่วงที่ผมลง 14 รอบเนี่ยเซิร์ฟเวอร์คูณ 200% นะครับเรียกได้ว่างานนี้เรามีโอกาสได้รวยกันแน่นอนนะผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ลงดันครบ 14 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่และนี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมดของเรานั่นเองท่านผู้ชม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คราคาของในตลาดกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่าที่เราได้มาเนี่ยมันจะขายได้สักเท่าไหร่นะครับเริ่มจากหินบวกขาวก่อนเลยผมได้มาเนี่ยทั้งหมด20 เม็ดนะครับณราคาตอนนี้เลยนะหักภาษีเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้อยู่ตีไป 6.2M นะครับและอันต่อมาเนี่ยก็ยังคงเป็นหินบวกนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วนะนี่เป็นขั้น ultimate เลยนะครับได้มาทั้งหมด13 ก้อนราคาปัจจุบันเนี่ยเม็ดละ 4M กว่านะครับหักภาษีแล้วเนี่ยก็จะได้อยู่ทั้งหมด 57M นั่นเองนะผู้ชมทีนี้เป็นเรื่องของหินออฟกันบ้างแล้วนะครับนี่ออฟขาวนะได้มา11 เม็ดนะครับรวมแล้วเหลือ 1.5M ครับผมแล้วก็ตามด้วยออฟเขียวนะครับอันนี้ได้มา5 เม็ดเลยราคารวมหักภาษีแล้วนะครับก็เหลือ 2.2M นะครับทีนี้มาถึงของ craft กันบ้างดีกว่านะครับนี่เจ้าหินมังกรแสงนะผู้ชมลง14 รอบได้มา4 เม็ดเองโอ้ยเดี๋ยวนะราคานะครับตอนนี้เนี่ย4 เม็ดก็ 44M ก็คือตีไปเม็ดละ 11M นั่นแหละหักภาษีแล้วเหลือ 40M ถ้วนเลยนะครับทีนี้มาดูของที่ขายไม่ได้กันบ้างดีกว่านะครับก็คือนี่เจ้าประดับเทพตัวนี้เลยโอ้โหได้แบบ10 ชั่วโมงมาอันนึงนะแล้วก็แบบ1 วันมาอีก1อันนะครับโดยทั้ง2อันเนี่ยได้มาเป็นบวก15ทั้งคู่เลยนะครับซึ่งเจ้าประดับพวกนี้เราไม่สามารถไปตั้งขายได้นะครับก็คือต้องเอาไว้ใช้เองนั่นแหละทีนี้ขวดเงินในโอ้โหตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่ามันสตาร์ทตั้งแต่ 100M ไปจนถึง 2,000M ที่ไหนได้ท่านผู้ชมปรากฏว่าผมได้แบบ 10M มาเฉยเลยเท่ากับว่าต่ำสุดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น 10M เนี่ยแหละแต่ว่าสูงสุดที่เคยเห็นเลยเนี่ยก็คือ 2,000M นั่นเองนี่ครับทีนี้เดี๋ยวเราต้องเอา 10M ตัวนี้นะฮะมาบวกกับของที่เราบวกไว้เมื่อกี้นี่อันนี้คือหักภาษีเรียบร้อยแล้วนะก็บวกเข้าไปอีก 10นะครับรวมแล้วได้มายังไม่ถึง 120M เลยว่ะโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่างานนี้ขาดทุนย่อยยับ อุตส่าห์สะสมมาตั้งหลายเดือนไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะซวยอะไรขนาดนี้คือสรุปเลยนะฮะไอ้เจ้าโอบม่วงๆที่มันเปิดเป็นห้องลับที่มัน drop ของดีๆเนี่ยจากการลงทั้งหมด14รอบนะฮะผมได้มาทั้งหมด2อันถ้วนเลยนะและไอ้เจ้า2อันที่ได้มาเนี่ยก็ได้ประดับมาทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าขวดเงินเนี่ยได้มารอบเดียวอีกรอบนึงเนี่ยไม่ได้นะครับส่วนเรื่องหินเจาะใบออฟหรือว่ามอไซค์เนี่ยโอ้โหไม่ต้องหวังนะผู้ชมไม่โผล่มาให้เห็นกันเลยนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม